กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop การต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง Direct On Line ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ลูกย่อย แมกเนติก Contactor โอเวอร์โหลด Relay Push Button Stop และ Push Button Start นะครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ ออกด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมาเข้า Overload Relay หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Stop Push Button Stop นะครับ จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง คอยของ Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง ก็จะเป็นสาย line เอ สอง ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาต่อสาย neutral ให้กับคอยของ Magnetic กันก่อนนะครับ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าคอยของ แมกเนติก เอ สอง ต่อไปนะครับ เราอยากจะให้แมกเนติกค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราจะเอาหน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ มาต่อคร่อม Push Button Start เพื่อจะให้แมกเนติกค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ หมายเลข สิบสาม ก็จะมาเข้าด้านบนของ Push Button Start หมายเลข สิบสี่ ก็จะเข้าด้านล่างของ Push Button Start นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาต่อวงจรกำลังกัน สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของแมกเนติก แอล หนึ่ง สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของแมกเนติก แอล สาม เข้าด้านบนของหน้า contact หลักของแมกเนติก ออกจากหน้า contact หลักของแมกเนติกก็จะมาเข้าโอเวอร์โหลด ออกจากโอเวอร์โหลดก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับ ที หนึ่ง ก็จะมาเข้าสายลายของมอเตอร์ ที สาม ก็จะมาเข้าสาย neutral ของมอเตอร์นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main On Breaker ลูกย่อย กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop Start หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ โอเวอร์โหลดก็จะตัดการทำงาน มอเตอร์หยุดทำงาน เมื่อเรากด Push Button Start นะครับ ก็จะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่าโอเวอร์โหลดตัดการทำงานเนื่องจากกระแสเกินในตัวมอเตอร์ เกิดจากอะไรนะครับ เมื่อเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว โอเวอร์โหลด กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop